คุณแม่ค่ะตอนป่วยนี่นะคะลูกคุณแม่ขออนุญาตฟังเพสนี้จากการทานอาหารอาหารเสริมซนิตินค่ะอาหารเสริมซาิตินค่ะคือหนูนะคะเป็นไตวายคือร่างกายเนี่ยเป็นความดันเบาหวานไทรอยด์เป็นพิษใจโตข้อเข่าเสื่อมกระดูกพุนที่หนูเป็นอยู่นะคะแล้วเสร็จแล้วพอมีครั้งหนึ่งก็คือประมาณเดือนมิธาร่างกายข้างในมันเกิดวนแปรกลายเป็นไตวายเฉียบพลัน น็อกเข้าโรงพยาบาลก็คือว่าหนูเหนื่อยมากเหนื่อยเหนื่อยมากเสร็จแล้วไอออกมาเนี่ยมันมีเลือดออกปากออกจมูกก็คือน็อกแล้วก็เข้าโรงพยาบาลคุณหมอก็บอกว่าเป็นไตไวายเฉียบพลันต้องจับคอ,อแต่ที่นี้ที่บ้านหนูเขาไม่ยอมให้จับเพราะว่าคือตัวหนูเนี่ยเคยเป็นมะเร็งเพราะฉะนั้นการรักษาอะไรเนี่ยมันจะลําบากมากเขาก็ไม่ยอมให้จับคุณหมอก็รักษาไปตามอาการนะคะคก็ลกลายเป็น,นะคนเปิดติดเตียงติดเตียงอยู่ประมาณ3เดือนนะคะ2เดือนกว่าถึง3เดือน ก็จนร่างกายมันไม่รับแล้วค่ะคือมันไม่สามารถขับน้ําออกได้แล้วไตหนูทาง,งานเหลือแปดเปอร์เซ็นต์คุณหมอบอกว่าถ้าคุณนับอีกทีนึงก็คือคุณต้องจับคอแล้วคุณปฏิเสธการรักษาไม่ได้แล้วอ่ะโอเคหมอนัดแล้วนะคะวันที่สี่ตุลาหนูจะต้องไปจับคอแล้วฟอกแล้วพี่บังได้ข่าววันที่สามตุลาเขามาหาหนูเอาเซอริตินมาค่ะเอามาให้หนูสองตอนยรกมาส<ล>องกระปุกสีชมพูกับสีน้ำตาลอ๋อ oh, <okay. S 1> ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าพี่หมวยเชื่อบังนะอยากก็กินยาสองตัวเนี้ยนี้ยังดีขึ้นเลยยาอะไรว่ามันจะวิเศษขนาดนั้นเพราะเราคุยกับหมอมาตลอดหมอบอกแล้วการที่คุณเป็นไตเนี่ยไม่มีทางหายค่ะค่าไตคุณจะเพิ่มขึ้นจากสองไปสี่สีไปห้าห้าไปหกหกไปหกสิบปดของหมวยเนี่ยสูงสุดคือหกสิบแปดแต่ของคนอื่นเนี่ยถึงสิบถึงจะกอแต่ของหมวยทำไมหกแปดแล้วต้องกอก เขาเหมือนเป็นไทรอยเป็นพิษค่ะมันเป็นเบาหวานมันเป็นความดันคือโรคอย่างในตัวมันตีกันพอมันตีกันเสร็จมันเลยทําให้อาการซุดมากกว่าคนอื่นเสร็จปุ๊บก,ก็อ่ะโอเคกินก็กินวะเพราะเราเชื่อในในสคนนี้ค่ะหวังดีกับเราตลอดเพราะว่าตอนที่หนูป่วยเนี่ยหนูเช่าบ้านเขาอยู่สามสี่เดือนหนูไม่ได้จ่ายค่าเช่าบ้านไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้สักคำแถมมาเยี่ยมเอาตังค์มาให้หนูว,ว่าอ่ะรักษากตัวไ็้หน่วย เราก็เลยเชื่ออ่ะเอาวะกินก็กินกินโดยไม่เชื่อยาแต่เชื่อในตัวของคนที่เอามาให้ก็กินค่ะกินสม่ำเสมอที่เขาบอกนี่บอกว่ายิ่งถ้ากินกับน้ำอุ่นเนี่ยจะได้ผลเยอะกินท้องว่างจะได้ผลเยอะเราทำตามที่เขาบอกทุกอย่างน้ำยงน้ำเย็นเราไม่กินกินไปสิบสองวันแรกถึงคิวที่จะต้องไปตรวจเลือดห้าไตจะหกถึงแปหลือหกถึงหตอนนั้นกินแค่สองกระปุกนะคะ แล้วก็ร่างกายแข็งแรงขึ้นเริ่มช่วยเหลือตัวเองได้จากที่ว่าเดินไปเข้าห้องน้ํเพื่อตัวเองไม่ได้ต้องรอให้ลูกพยุต้องรอให้พี่สาวพยุไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้สามารถลุกเดินเข้าห้องน้าได้กี่วันคะหลังจากสัวันค่ะลุกเดินเข้าห้องน้ําได้สามารถลุกออกมานั่งหน้าบ้านได้มารับลมได้แต่ตอนนั้นก็คือสภาพก็คือยังของอยู่เพราะว่าน้ําหนักจาก80กิโลค่ะลงมาเหลือประมาณ40กิโลตอนที่เป็นนะคะเยอะมาก จะมีลูกแล้วก็จะดำค่ะหน้าหน้าดำตัวดำดำเลยนะคะแ่เสร็จปุ๊บพอมันดีขึ้นหนูก็โทรหาลุงบังเลยค่ะโทรหาลุงบังบอกว่าลุบางบังค่าไตหนูลดลงแล้วนะ,นะ,ะหนูขอชุดเต็มเลยแล้วกันกอยากขายดีใจคือพอมันลดลงหน่อยนึงอะ่ะเราก็ดีใจแล้วเพราะว่าคุณหมอบอกว่าการที่คุณเป็นไตมันไม่สามารถที่จะลดลงเองได้มันต้องเป็นเพราะยาตัวนี้แน่ๆเลยโอเคเอาชุดเต็มมาเลยพอจัดชุดเต็มมาปุ๊บ ก็กินหมดไปหนึ่งชุดกินยาจุดเดิท้องนิดนะงไม่กินยาหมอเลยนะคะแต่หนูกินเนี่ยไม่กินยาหมอเลยแล้วหนูกินทุกอย่างที่หมอห้ามหนูกินกล้ยหนูกินมะละกอหนูกินคะน้าหนูกินทุกอย่างใช่ซึ่งหมอห้ามหมดหนูกินทุกอย่างเลยพอกินหมดไปหนึ่งชุดจาก6.8มา6.6แล้วเหลือหโอ้โหแฮปปี้มากยดีมากที่นี้เริ่มขายยาแล้วค่ะ เริ่มขายยาแล้วเริ่มบอกคนที่เป็นไตเหมือนเราเป็นไขม e ันฟอกตับกินแล้วดีนะผ่านทฟอกไตหนูต้องฟอกเลยอ่ะเพราะเขากินเขากินเขาโอเคค่ะแล้วหนูก็กินมาตอนนี้ชุดที่สาม้าไตหนูเอสี่คุณหมอเขียนในใบแล้วค่ะยกเลิกการฟอกไตสุดยอดนี่คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมโซนิคินนะคะค่ะเสริมอะไรคถ้าทุกคนเนี่ยไม่มาสัม นี้ทุกคนจะไม่รู้ไม่รู้ความมหัศจรรย์ของเขา<ฆ>และที่สําคัญแม่เขาแอบบลูกกินด้วยอ้การทนแข็งแรงน,นะคะเพราะเป็นไตเนี่ยจะเหน<ฆ>ื<ฆ>่อยง่ายแต่หลังจากที่หนูกินไปเนี่ยหนูสามารถลุกขึ้นมาทํางานตามปกติได้ตื่นทีสองหนูขายขายข้าวแกงตื <c oughs> น่นทีสองเสร็จปุ๊บเขา <c oughs> ขายเสร็จสี่โมงเช้าหนูก็ออกมาค่ะลุงรังเนี่ยค่ะไปหาลูกค้าบางไปเยี่ยมเยยนคน่วยเข้าบริษัทเพื่อมาเรียนรู้ระบบเรียนรู้ตัวยาให้เรามีความรู้มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ วิธีขึ้นค่ะแฮปปี้สมกับแฮปปี้ m อ m มพีเอขออนุญาตทราบชื่อกับชื่อค่ะชื่อนางสาวเกตรินแสงอรุณค่ะค่ะค่ะอยู่บางบัวทองนะคะทีมงานของบางซาค่ะอ๋อน้องหมีน้องมุกค่ะอ่าฮะค่ะก็คือรายละเอียดตอื่นอ่ะก็มีนะคะได้รับรานวัลดาวสตาร์นะคะได้ก็คือเป็นบางซาค่ะกับลอกหน้าท้อง ข้อหน้าท้องก็กินได้นะคะเพราะเรามีเคสฟ้อหน้าท้องของบางมัดค่ะคเขาข้อหน้าท้องวันละสี่ครั้งวิธีกินก็คือกินตอนเช้าเช้าตอนท้องว่างเราตื่นมาเราทานเลยค่ะทานก็แล้วแต่ว่าเราจะทานถ้าเราทานครั้งละหนึ่งเม็ดก็ค<ไ>ือห้ากระปุกถ้าเป็นชุดไตจะห้ากระปุกก็ห้าเม็ดค่ะสวัสดีค่ะพิธไทยเมดเลี่ยมนะคะก็มาได้ฟังเคสดีๆจากผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์ซูนิตินนะคะจากบริษัทแฮปปี้เอ็มพีเอ็มค่ะ เดี๋ยวเราจะลง youtube นะคะให้กับผู้ที่สุขภาพนะคะเกี่ยวกับปัญหาเรื่องสุขภาพเดี๋ยวพี่ไทยจะนำลง youtube ไว้ส่งให้กับผู้ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพให้ดูกันนะคะเอาเป็นว่าวงนีพี่ไทยขออนุญาตลางสัมผสผู้ชมก่อนค่ะสวัสดีค่ะมันจะมีผลเร็วค่ะโดยว่น้ำอุ่นแล้วก็ย้ายเข้าทานน้ำเย็นยิ่งถ้าท้องไม่ทานน้ำเย็นเลยนะ